โอ้โหมันไกล คุณดูเยอะผมปะข้ามหัวผมไปเยอะผมปะ
ไอ้นุ๊กมันก็มีแต่มันไม่แค่มันไม่มีแบบใครถ่ายรูป
กูยังไม่ด่างสักคำพวกหน้าคีย์บอร์ดไอสัตว์ไม่ขี้แพ้พวกกระจอกลูกอีดอกกูไม่ฟังแซงกูตลอดถอยหอกแต่ไม่ทำแล้วกูเสียใจ
ตีเลย บี ซี เฮ้ย
กระเป๋าอะไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงไม่ขับไปเลยวะมึงจะกลับมาทำเฮียอะไรวะ อย่างงี้ไม่ได้ละอย่างงี้เรื่องไม่สวยละ
พี่ชายครับพี่ชายครับ
ทำไมทำตัวอย่างนี้วะ ฮะ
แป๊บนึงกูโดนชนกูจะตายห่าอยู่แล้วไอ้เฮีย
ไอ้ยังมีหน้าโดนยังมีหน้าด่าผมอีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดีกว่าครับ
ทำไมถึงต้องอย่างนี้ล่ะโจ
ไม่เอาไม่เอาตังค์ครับไม่เอา ไม่เอาตังค์ครับไม่เอา
ขอโทษครับขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร คุยเอ้ย
มาแลนมาแลนมาแลน ด่วนๆเลย
ทำตัวยิ่งใหญ่มากมึงระวังสักวันหนึ่งมึงล้มมานะกูบอกไว้ก่อนไอ้สัตว์อย่า
ไม่แล้วจะขู่ทำไมอ่ะไม่
ได้ไอ้เหี้ยแต่แบ็คด่าอีกแล้ว ได้ครับต้องต้องเล่นบทละคร แบบ ต้องเล่นบทละครด้วย พี่บังอยู่
ช่างกระเป๋าสองสี่เก้าครับ
ต้องต้องเล่นบทละคร
เฮ้ยมาไวจังพี่เลิฟ นี่คุยกับใครนี่โทรศัพท์ถือคุยกับใครนี่
ไม่ได้ถือมันมันบั๊กมันพี่ไม่ได้คุยเลย
แซมร้านเดิมนะมึงอ่ะ
ได้พี่ได้ครับ แล้วพี่ไปพี่ไปไหว้ใครอ่ะ
นะพี่พี่ขอเขามาเขาดิ
แล้วทำไมถึงไปไหว้ผู้หญิงอย่างนั้นล่ะพี่ก็รู้ว่าพี่บังเขานี่อยู่แล้ว
พี่ก็พลาดจริงๆก็ตอนแรกเขาบอก จะส่งให้น้าเหนียวดูแต่เขาโพสต์ลงทวิตไงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นมันก็เป็นความผิดของพี่เอง
มันเหมือนเหยียบอ่ะมันเหมือนเหยียบหน้าอะไรเงี้ยเฮ้ยเข้าใจปะ พี่ก็รู้อยู่ว่าคนอย่างพวกเรา
พี่รู้พี่กรีดขาตัวเองไปแล้วสองแผล
กรีดอะไรใช่ปะ
แต่ถ้าไม่พอแซมจะกรีดเพิ่มก็ได้
ผมไม่ทำพี่เพิ่มหรอกแต่ผมอยากให้พี่จำ
มึงไหว้ใครวะมึงไปเรียกคนที่มึงไหว้มาดิกูเล่นแม่งเอง
ดูดิอ่ะเห็นปะ ลุงพี่ยังนี่พี่เลย ลุงพี่ยังไม่ชอบให้พี่ไปไหว้ใครเลย
ขอโทษครับลุง มันเป็นความอ่อนแอที่ก่อขึ้นในหัวใจของผมเองครับ
ถ้าไม่ใช่เหมยอ่ะมึงห้ามคุกเข่าไอ้สัตว์
เห็นปะ
ไม่ใช่แม่มึงอ่ะ
โอเคครับ
อืมเห็นปะ
แล้วถ้าเขา
สมเพศ
เห็นปะ
มึงทำตัวสมเพศขนาดนี้ไว้โจ
เจ็บ
มึง twerk ดิ
มึงคุยกับใครโยมถือข้าวทำไม
ไม่ได้ถือพี่โทรศัพท์มันบั๊ก เนี่ยผมเนี่ยผมทำได้หมดเลยพี่มันบั๊กจริงๆเนี่ย
แล้วมึงไปไหว้ใครอ่ะในในทวิตอ่ะ
นั่นไงเห็นปะพี่หลงยังเห็นเลย
สูตรแก๊งด้วยนะ
ขอโทษครับขอโทษครับพี่
มึงใส่ชุดด้วยนะชุดนี้เลยใช่ไหม
ครับพี่
ตัวนี้เลย
ผมผมไปไหว้นะ
แล้วผู้หญิงคือใครแล้วผู้หญิงคือใคร
น้าครับพี่น้า
น้า
ใช่ครับผมไปผมไปเผลอพูดไม่ดีแต่เขาเขาเลยบอกให้ผมขอขมาครับ
พูดว่าอะไร
พูดว่าเผื่อผมผมเผลอไปด่าน้าน้าคนหนึ่งที่เป็นน้าเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยเขาเลยบอกว่าปากไม่ดีขอโทษเดี๋ยวนี้
ติดตุดเลยครับ
อยากไปนั่งรถด้วยนะมึงขับนะ
ได้
ถึงมา
เอาไม่ตีแล้วไอ้โจมึงไปนอนกลางถนนดิ
โอ้
ไอ้ตามเฟอร์รี่
เรื่องแบบให้โดนทุกวันนี้ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงวะ
ได้ ได้ไอ้เหี้ยท่าไหนไม่เจ็บวะแซมแซมเฟอร์รารี่ด้วย
ไม่จำไอ้นี่ไม่จ
เก็บคองอเข้าโอ้โหมันไกลคุณดูเยอะผมปะข้ามหัวผมไปเยอะผมปะ
ไอ้นุ๊กมันก็มีแต่มันไม่แค่มันไม่มีแบบใครถ่ายรูป
คนดูโอ้โหโอ้
ฟิลเลย
ใจจะวายโอ้
พี่โจผมไม่ได้อยากทำนะพี่แต่พี่แบบพี่ผิดพลาดจริงรอบนี้พี่ทรงอ่อนแอเขาเห็น
ไอ้ไอ้จงไม่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปกับพี่ก็ได้นะ
ผมงัดร้านนะพี่
เออไปด้วยได้ไหมล่ะมันรังเกียจเหรอ
เมื่อกี้ไม่
พี่ได้
พี่หลงพี่หลงพี่รับเหรียญทองเหรียญเท่าไหร่อ่ะพี่
รถเฮียอะไรไม่รู้
เหรียญทองพี่ไม่ได้รับเลยแต่
มึงไปคนเดียวหรือเปล่า
เหรียญหกร้อย
มังมันชอบไปกูไอ้มังอ่ะให้มังมาดู
โดนรถชน
แล้วก็เหรียญ
สิบกว่ารอบ
คอปเปอร์ดิ
เหรียญ copper พี่รับเหรียญเท่าไหร่
ทั้งวันแล้วเนี่ยเมื่อกี้ซ่อมเสร็จก็ชน
ถึง
ซ่อมเสร็จก็ชนหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยแล้วขับรถเฮียอะไรไม่รู้
ขอคิดกันเผื่อขาย
ไอ้ก๊อตอยู่ไว้ก๊อตอ่ะเบอร์เหรอ
ไม่ถ้ามึงขายคนในแก๊งอ่ะสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ในแก๊งเว้ยถ้ามึงจะใช้เมื่อไหร่มึงก็มาซื้อคืนได้
แต่ว่าตอนนี้เหรียญผมได้ผมว่าจะขายเหรียญทองไงเหรียญเหรียญ copper ผมว่าจะเก็บไว้ไงพี่ผมไม่รู้ผมเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่ามีเยอะไหม
เหรียญแพ้ต้องมีเยอะไงมึงไม่เก็บไว้ทำอ่ะ
มีสี่สิบกว่าพี่
สี่สิบกว่าสี่สิบก็ได้เท่าไหร่กี่ใบวะ
ประมาณเจ็ดใบ
แปดใบปะ
เจ็ดแปดใบ
แปดใบ
ประมาณแปดใบ
ไปมึงมีมึงมีอะไรบ้างอะเวลามึงเล่นอะถือ
แปดถึงห้าเอ้ยแปดถึงเก้า
ชิ้นเดียวหรือ
ตอนนี้มี ถ้าเป็นปกติก็ถือแต่มีดพี่ แต่ผมว่าจะทำของของไม้กับของของมีดแล้วก็ปืนตอนได้ปืนอ่ะพี่ว่าจะทำแต่ผมว่าจะรับเพิ่มอยู่ ตอนนี้ผมผมรับเหรียญเงินอยู่
อะแคปเป็นยัง
จบได้แล้วมั้ง
ไปโทษโทษ
เอาเอา
ไปเอาครับกัน
ไปเถอะไอ้น่ากลัว
เฮียชงมากูไหม
ไอ้จงมันมือจงจงจง
ยิงมันลงดิ พี่เปตียิงมันลงหน่อยมันมือพี่เปตีไอ้จงอ่ะไอ้เหี้ยควายเหี้ยโง่
ชอ
เปิดประตูสิ
แซมมึงขึ้นไปเปิดประตูดิ
เอ้ายิงไม่ได้
หามุมพี่หามุม
มันลื่นนะเว้ยยิงแค่แต่ขายิงแขนไม่ได้
แซมว่าโดนปะดอกเดียว
โจมันไปช่วย
แม่งลุกไปเหมือนมีชีวิตอยู่ ไปไปไปจบครับ เมื่อกี้เต็มเลยนะใส่มาเต็มเลยนะเฟอร์รารี่
ไม่ได้ตั้งใจพี่ก็รู้ผมจะทำพี่ทำไมถูกปะล่ะ
ใช่แล้วทุกคนต้องใช่แล้วทุกคนต้องการเงินแต่ครอบครัวและที่บ้านต้องการมึงครับชันพี่พรกูเลื่อนเฟซเจอพอดี
รู้จักหน่อยเหรอฮะแนะนำให้รู้จักหน่อยเหรอ
ลูกก็นี่เรียกเรียกเขาว่าอะไรเรียกเรียกชื่อหรือว่าเรียกเธออ่ะ
นี่ต้องน่าจะต้องเรียกเธอพี่เพราะจำไม่ได้
อ๋อเรียกหนูเขาว่าแล้ว
เรียกหนูเรียกหนู
เดิม
ไม่
เดิม
ใช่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 หมอกับตันปะ
ลืมเบอร์ดิ
ใช่ครับ
ลืมชื่ออ่ะช็อตลืมชื่ออ่ะ
เออพูดถึงหมอไอ้ไอ้ก๊อตเดี๋ยวกูเล่นคุยกับมึงหน่อย
เอาแล้วทับลาย
เช็คกันเองแล้วตอนนี้
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้ว
เอาเลยเหรอลูก
มันมีปัญหาไงเพื่อน
ทับลาย
เตือนเตือนไว้ก่อนนี่เตือนไว้ก่อน
อุ้ย
ว่าจะทำอีกหรือ
เชีย
เดี๋ยวคุยอะไรกันเขียว
เอาจัด
คุยอะไรเรื่องนี้ต้องคุย
ได้ได้ได้
เอ้ยก๊อตเออก๊อตซื้อซื้อกระชาเพิ่มยังอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวซื้อวันวันนี้แหละพี่
ลุงซื้อกี่ลูกอะลุง
ให้
มันจะสามทุ่มแล้วนะพี่เอาพี่
ลุงซื้อกี่ลูกอ่ะ
เดี๋ยวผมโอนเลยเนี่ยผมโอนเลยแป๊บนึงพี่ไปร้านเขียวก่อน
น่าจะน่าจะจริงจังเรื่องนั้นจัดเรื่องผู้หญิงเขาชื่ออะไรนะผู้หญิงคนนั้นอะหมอฮิโรชิมาปะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.